200 บาทพุ้นเด้อ ว่าซั่น ลาวว่า
สบายดี โอ้ย ขออนุญาต ท่านผู้ชม
อ่านผิด
ตอนนี้ตื่นเช้ามา
ผิดถูกขออภัย ผิดใจขอโทษ
เจ้าก็ได้มา
200 บาท พุ้นเด้อ
ตักบาตรเนาะ
สาธุ เทพเจ้า ตักบาตรเหล่าเทพยดา
เนาะ ท่านผู้ชม
ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ร่วมอนุโมทนานำอีแม่เฮา
เนาะ
แม่พัน
วัดพระธาตุพนมเนาะ
อุทิศให้พ่อหนู แม่อ่อนตา นามโฮง พ่อบุญหนา พันชุม 300 บาท
มาตักบาตรหยาดน้ำ เพื่ออุทิศให้แก่
ผู้เพิ่นล้มหาย
บรรพบุรุษที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว
ถึงเนาะ คันมีสุขก็ขอให้สุข
ขอให้เพิ่นมาฮับเอาส่วนบุญกุศล
โอ้ย ได้เลย หยิบเอาสี เนาะ พอประมาณ เอาไปผูกให้ลูกให้หลาน
แล้วก็
นี่แหละคือเสน่ห์ เอาเงินไปหย่อนลงตู้อีแม่
ก็ให้
200 บาทเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวเขียน 200 บาทไว้ให้หน่อย
สุขขึ้นไปขึ้นไป
สาวส่ำน้อยเพิ่นลืมเขียนชื่อเงินนำ ผู้ข้าอ่าน 100 บาท ลาวประท้วงเลย ว่ามันอยู่ในสภาผู้แทนเอาโลด เอา ขอบคุณหลายๆ <laughs> นี่ล่ะคนใจดี เวลาเห็นกันก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ชาวพุทธศาสนิกชนเพิ่นหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ เพื่อว่าทำการตักบาตรหยาดน้ำยามมื้อเช้าเนาะ นี่นะ
ชุ่มสายบ่
นักสื่อข่าวนี่ก็บักหลายๆ เนาะ
แม่ชุ่มสาย
ผู้ใดอยากได้อัน
สกุลเวียงนนท์
ผู้ใดอยากได้ภาพได้หยังงามๆ ก็แม่นนักสื่อข่าวเพิ่นที่เป็นผู้ถ่ายให้ รูปถ่ายให้งามๆ
200 บาท อีแม่เอ้ย อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อ
อันนี้แม่นบริเวณหน้าเดินพระธาตุเนาะ โอ้ย
สายบุญ
นี่หยังก็ โอ้
สาคร สุวรรณศรีก็ 100 บาท
บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
เจ้า